รู้หรือไม่ โอ โอ จี Cargo ที่ใหญ่และหนักที่สุดในโลกคืออะไร ต้องบอกว่า โอ โอ จี Cargo คือสินค้า Out of Gauge Cargo นะครับ หรือว่าสินค้าที่ไม่สามารถใส่ในตู้คอนเทนเนอร์ได้นั่นเอง โดยปกติการขนส่งโลจิสติกแบบนี้เรียกว่า Project Cargo ครับ แล้ววันนี้ LOGISTICS MAN จะพาทุกท่านไปดูสินค้าที่ใหญ่มากที่สุดที่เคยขนส่งกันมานะครับ ซึ่งสินค้านั้นก็คือ Hydro Cracking Reactor นะครับ หรือว่าเตาปฏิกรณ์ขนาดยักษ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมพลังงานนิวเคลียร์และโรงกลั่นน้ำมันนั่นเอง จะบอกว่าท่าเรือแหลมฉบังเราก็เคยมีการรับสินค้าอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่เท่านี้นั่นเอง และจากประวัติศาสตร์ครับ เจ้า reactor ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือการขนจากอิตาลีไปยังอินเดียครับ มีน้ำหนักมากถึง พันสามร้อยหก ตัน หลายๆท่านจะมีข้อสงสัยครับว่าทำไมไม่แยกชิ้นส่วนแล้วก็ส่งออกไปเป็นชิ้นๆล่ะจะง่ายกว่าไหม ต้องบอกว่าอุปกรณ์ reactor เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่สร้างมาแบบชิ้นเดียวครับไร้รอยต่อเพื่อให้มันทนแรงดันระดับสูงครับ อย่างที่ชื่อบอกมันคือเตาปฏิกรณ์เนาะและในการขนส่งแต่ละครั้งนะครับต้องมีการเตรียมการล่วงหน้ามากถึง สิบสอง เดือนครับมีการปรับเส้นทางการขนส่งบนถนน ยกเสาไฟฟ้า ยกสายไฟเสริมสะพานปิดถนนหลายสาย ใช้ยานพาหนะแบบพิเศษครับ เป็น modular truck นั่นเองที่เห็นในคลิปวิดีโอเลยครับ การขนส่งแบบนี้มีอีกหนึ่งตำแหน่งที่สำคัญมาก ๆ ครับ ก็คือ Logistic Engineering ก็คือมีวิศวะเนี่ยในการควบคุมแรงสั่น การทรงตัวจุดศูนย์ถ่วงแบบ real time เลยครับ ไม่งั้นมันจะล้มมันจะเกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองสำหรับขั้นตอนเบื้องหลังคร่าวๆครับในการขนส่งเนี่ยต้องมีการประสานงานระหว่างรัฐบาลหน่วยงานทางหลวงการไฟฟ้ากองทัพในบางประเทศ การเตรียมระบบความปลอดภัยความ safety พร้อมเส้นทางพิเศษบางครั้งสร้างถนนเฉพาะทางสำหรับสินค้าเลยครับใช้ทีมวางแผนระดับสากลกว่าร้อยคนจากหลายประเทศ มีการจำลองการเคลื่อนไหวด้วยซอฟต์แวร์สามมิติก่อนปฏิบัติงานจริงด้วย สุดท้ายขอสรุปแบบนี้ครับว่าโลจิสติกไม่ใช่แค่การขนส่งจากจุด A ไปจุด B เท่านั้นครับ แต่มันคือศาสตร์แห่งการทำให้สิ่งที่ดูเป็นไปไม่ได้ เกิดขึ้นได้จริงนั่นเอง Make it happen with possible ครับ with LOGISTICS MAN ด้วยนะ <laughs> และใครชอบคลิปดีๆ อย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์กด follow ให้กับ LOGISTICS MAN ด้วยนะครับ มีช่องแดงมีพอดแคสต์ให้ฟังเกี่ยวกับอัปเดต Market ด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกด sub กันนะ